หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยและนกอุษณีย์ค่ะ หนุ่มไม่เข้าใจว่าทำไมนกอุษมณีถึงออกมาโพสต์แบบนี้ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเลยทีเดียวและค่ะสำหรับเรื่องราวของจักรจันทร์อคัมย์สิริกับกรณีข่าวที่กำลังจะแต่งงานแต่เพิ่งมารู้ว่าฝ่ายชายเขามีคนรักอยู่แล้วค่ะ ก็ยอมเป็นโลกใบที่2จัดงานแต่งงานต่อไปเพราะว่ากลัวเสียหน้า งานนี้คู่รักคู่ดังอย่างจักรจันทร์และนักธุรกิจหนุ่มอย่างเควัฒนา ถูกโยงถึงเรื่องดังกล่าวแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้อดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าด้วยความเคารพค่ะ ในภาพข้อความดังกล่าวระบุว่ายืนยันว่าไม่เคยทำอะไรเลย นอกจากไปเตือนน้อง ไม่ใช่คนให้ข่าว สื่อแรกให้ข่าวรู้ดีแก่ใจว่าใครส่งข่าวมีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่งได้ให้ข้อมูล ภาพ จากน้องคนหนึ่งแล้วก็ยังไม่เคยหยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าไปก่อนฝากถึงครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงของคนที่ซ่อนตัวอยู่ด้วยนะ หรือว่าถูกสั่งให้ซ่อนตัวเหรอให้นึกถึงศีลธรรมเมตตาธรรมด้วยนะ พวกคุณทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไปแล้วนะตอนนี้ ล่าสุดทางด้านของสาวนกอุษณีย์ออกมาโพสต์แซบเป็นการแบบโพสต์แชทลับค่ะรีโพสต์ข้อความของอดีตผู้จัดการของจักรจันทร์และบอกว่าเพื่อนกำลังถูกรายล้อมด้วยคนเลวและยืนยันว่าตนนั้นหวังดีกับจักรจันทร์เสมอค่ะทางนั้นหนุ่มกรรชัยที่ทำหน้าที่พิธีกรพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงในวันนี้พร้อมกับพูดกรณีของนกอุษณีย์ที่โพสต์ข้อความแชทหลุดสุดแซ่บดังกล่าวหนุ่มเองก็บอกเอาไว้ค่ะว่าประเด็นล่าสุดเนี่ยที่นกอุษณีย์ออกมาโพสต์แชทการคุยระหว่างตาลกับอีกคนนึงและอีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นเพื่อนของจันก็มีการพูดคุยกันและมีการลงบอกว่าไม่ผิดไม่แปลกก็เป็นการพูดลอยๆไม่ใช่ไม่มีตัวตนใช่ไหมล่ะก็พูดประมาณนั้นผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมฟังวันนี้เนี่ยจันไม่ได้พูดถึงนกอุษณีย์เลยนะไม่ได้พูดถึงแต่ทำไมนกถึงมาลงได้ล่ะผมก็ไม่เข้าใจหรือว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแต่จันนะเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าก็นี่ไงแล้วไปทำอะไรกับเขาผมไม่ได้ว่านกนะอาจจะเป็นเพราะว่าห่วงก็ได้ย้อนกลับไปถามจันกับพ่อแม่เขาก่อนว่าเขาเนี่ยห่วงไหมเราเป็นแค่เพื่อนดูได้ห่างๆเตือนแล้วครั้งหนึ่งเขาไม่ฟังก็เรื่องของเขาและเขาจะไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตอย่างไรเรามีหน้าที่แค่ support เขาจบไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำอะไรขนาดนั้นแหมเรียกได้ว่าและนี่ก็เป็นคำพูดของทางด้านหนุ่มกรรชัยที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ค่ะ